สวัสดีค่ะ พบกับดัมแมนเลสซิ่งนะคะ โอ้น้ำกรีน พี่แซมวิ่งนะคะพี่แซมครับ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หอบนิดนึง <laughs> วิ่งมาเลยนะคะ โอ้ หอบนิดนึงอากาศร้อนด้วยนะ ค่ะวันนี้ ดักดินใส่ดัม ทีมงานหกล้อดัมกรีนนะคะ ทีมงานปาตุ้ง พบกับน้องน้ำเขียว โคมัสุ SK ยิโคมัสุอีกแล้วทุกคน โคมัสุอีกแล้ว <laughs> เอาคือบอกผิด เอาไหมเอาไหมเอาไหมอิบอัน โกเพโก้นะคะ SK 100ว่าอยู่ทำไมมันแปลกๆ <laughs> ผิดบ่อยเกิน วันนี้ดินสวย ไม่ใช่วันนี้ดินสวยหรอกก็สวยทุกวัน ตรงนี้เนี่ยมี กองไม้เต็มไปหมด เดี๋ยวเราให้ดูรอบๆนะคะ คันนั้นนะคะเป็นโคมัตสุนะคะ PC 130นะคะ ของบุญรอดดำทีมนะคะ ก็ตักอยู่คนละฝั่งกัน ข้างหน้านั้นเป็นสวนมันนะคะแล้วก็สวนยางด้านข้างเลย เรารอนะคะอันนี้เขาจอดรอแล้ว มาแล้วนะคะ คันนี้ของพี่ลิ้วนะคะ อ๋อนี่นะคะ ซับภูทรพรแม่ย่า เฮ้ย ฉีดน้ำใส่เหรอ <laughs> พี่เขาฉีดน้ำใส่ ยา เกือบแล้วเนี่ย ว่าอยู่ทำไมอยู่ดีๆน้ำใส่ขา <laughs> ฉีดน้ำใส่เฉย อันนี้เป็น พี่ๆนะคะทีมงาน ที่ มิ่ง ที่คุณพ่อของมิ่งทำงานอยู่นะคะ ส่งสัญญาณเรียบร้อยนะคะ โอ้มีกิ่งไม้ติดหลังรถด้วย โอ้ ขึ้นอย่างสะดวกสบาย ความชำนาญนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ แต่ละทีมงานนี่ฝีมือยอดเยี่ยม เจอปัญหาอย่างไรก็แก้ได้อย่างสบาย จอดรอ นี่นะคะ อาจารย์แซก พี่แซกนะคะ พี่แซก คนนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะ อาจารย์แซก อาจารย์แซก อาจารย์แซกผู้สอนขับรถไถเด็กหญิงศิริรัตน์ ผู้สอนขับรถไถน้องมิ่ง แต่ก็ยังเอออยู่ ก็ยังขับแบบเออเอออยู่ คันต่อไปมารอแล้วนะคะ น้องแตงโม คันสี อันฟ้าฟ้าเขียวๆสีมิ้นมิ้น แล้วก็กวักมือให้เห็นหรือเปล่า บางทีมงานเขาจะแบบ บีบแตรนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะ เอาแมคโครไปแล้วก็กวักกวักให้ไปแบบนี้นะคะ ไปเลยอาจารย์ go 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 เทไกลนะคะ โอ้ต้องรอนานมาก กว่าจะมีรถมา เนี่ยคันน้องแตงโมอ่ะ ข้างหลังนะคะเป็นแตงโมสองคนนะคะ เป็นน้องมิ่งกับน้องโม นะคะ ทำไมไม่ชื่อว่าน้องมิ่งอ่ะทำไมต้องแตงโม <laughs> เปล่าเปล่าเปล่า น้องแตงโมนะคะ ไปดูแตงโม มันมีแตงมิ่งไหม <laughs> ไม่มี แตงมิ่งแตงโม ก็ไม่ได้ไหม โอ้ ทักทายนะคะ ขึ้นไปแล้วค่ะ สำหรับคันนี้ ไปแล้ว ค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเมื่อกี้พูดดังไปไหม ขออภัยนะคะ <laughs> ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ดัมแมนเลสซิ่งนะคะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะคะ คลิปใหม่ๆอย่างไร จะมีประสบการณ์ จะมี ช็อตเด็ดไหนให้ดูบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอจบคลิปไปกับน้องน้ำเขียวค่ะ ค่ะก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ